สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ มื้อนี้เอากำลังใจมาส่งเด้อค่ะ จะเอายอดรายได้มาให้เบิ่งเนาะว่าคุณครูเริ่มรับรายได้มื้อใด แล้วก็จะให้มาเป็นแรง แล้วก็กำลังใจที่ดีให้ค่ะ คุณครูจะแคปในส่วนของรายได้ของคุณครูนะคะ ลงให้ดูแล้วก็เปรียบเทียบนะคะว่าโฆษณา Reels โฆษณาสตรีมมันต่างกันยังไง ทุกคนสิได้มีกำลังใจสู้ต่อไปค่ะ ยังไม่ได้เยอะค่ะ แต่อยากส่งกำลังใจที่ดีให้เพื่อให้มีเกิดแรงผลักดันนะคะ เกิดกำลังใจที่ดีนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะเอาแคปแล้วลงต่อจากคลิปนี้นะคะเนาะ ดูต่อเลยในคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ยอดผู้ติดตามทุกคุณครูทุกคนนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ส่วนการเข้าถึงกลับมาเขียวแล้วจ้า อันนี้คือรายได้ดาวนะคะ รวม 2 เดือนนะคะ แล้วก็เพิ่งตัดไปมื้อนี้อีก 200 กว่าดวงเนาะค่ะเนาะ ก็คงจะเป็นรายได้เดือนหน้า อันนี้หลังจากตัดไปแล้วนะคะ นี่เหลืออยู่ส่ำนี้ละ ส่วนอันนี้คือรายได้จากโฆษณา Reels ค่ะ คุณครูได้รับรายได้วันที่ 5 สิงหา นี่ละ เพิ่งได้ส่ำนี้ละค่ะ แต่ว่าอันนี้สตรีมนะคะ คุณครูได้รับเปิดรายได้วันที่ 18 ค่ะ เกือบทันกันกับ Reels โฆษณา Reels แล้วค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆ คนนะคะ เพราะว่าเฮาค่อยๆ เก็บค่อยๆ ออมไปดีกว่าเนาะค่ะเนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ดีกว่าไม่